หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เราใช้ apostrophe s แบบขีดข้างบนแล้วก็ตัว s แสดงความเป็นเจ้าของสำหรับคำนามที่เป็นเอกพจน์ และคำนามที่เป็นพหูพจน์แต่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า s เช่น ประโยคว่าอภินันท์ book หนังสือของอภินันท์ นักเรียนดู apostrophe s ที่ใช้ด้วยนะครับนะ เพราะไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้ว่าเป็นอย่างไรก็คือขีดแล้วก็มีตัว s ส่วนประโยคที่สองนะครับคำนามที่เป็นพหูพจน์แต่ไม่ได้ลงท้ายด้วย s นะครับ คือคำว่า men ซึ่งแปลว่าผู้ชายหลายคนก็เป็น men's underwear กางเกงหรือว่าชุดชั้นในหรือกางเกงในของผู้ชาย ใช้ apostrophe s แบบขีดแล้วก็ตัว s
วันนี้เช่นเคยนะครับนะนำหนังสือ Enterprise ของชั้นม .ห้า ที่เป็นหนังสือเรียนนะครับนะมาสอนกันต่อ ถึงหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับผม นั่นก็คือนะครับ Read the title and tick the map. What do you think the text is about? ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ Read the title and look at the map. What do you think the text is about? ความจริงแล้วตรงนี้กับผมได้เฉลยไปในหน้าที่ ห้าสิบหก ไปแล้วนะครับ แต่ก็นำมาเฉลยอีกทีหนึ่งหรือนำมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นเรื่องของ อ่า สิบหก นักเตะหมูป่านะครับนะในประเทศไทยนักฟุตบอลที่ไปติดถ้ำหลวงนาคานะครับที่น้ำท่วมนะครับนะ น้ำท่วมในถ้ำแล้วออกมาไม่ได้ ดังนั้นก็เลยสรุปเนื้อเรื่องว่า the text is about the rescue of twelve boys and their football coach from a flood cave in Thailand ซึ่งแปลว่านะครับเนื้อเรื่องนั้นเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือของนักเตะ สิบสอง คนนะครับ พร้อมทั้งโค้ชเนื่องจากว่าน้ำได้ท่วมถ้ำนะครับในประเทศไทย ซึ่งก็มีแผนที่ให้ดูเรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับนะ Boy Found ก็คือสถานที่ที่พบเด็กนักฟุตบอลทั้ง สิบสอง คน ชื่อว่าหาดพัทยาคำว่าหาดพัทยานี่ไม่ได้อยู่ที่พัทยานะครับ แต่เป็นชื่อของเนินเนินหนึ่งอยู่ที่อยู่ในถ้ำนะครับ entrance นะครับที่ก็คือทางเข้านะครับ ปากถ้ำแล้วก็ narrow flood passage นะครับ ก็คือการที่จะผ่านไปนั้นนะครับ ในระยะทางมีแต่น้ำท่วมแล้วก็หนทางนั้นแคบมากๆ ตรงนี้แคบที่สุดนะครับนะ แค่คนสามารถลอดผ่านไปเท่านั้นเอง มาดูหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่ สี่ ก็คือเขาบอกว่าให้ read the text and for question one to four choose the best answer ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับในข้อ หนึ่ง ถึง ข้อ สี่ นะครับ ข้อที่ หนึ่ง นั้นนะครับ What is the writer doing in the text? ในเนื้อเรื่องนะครับ ผู้เขียนนะครับได้ ทำอะไรนะครับในเนื้อเรื่อง What is the writer doing in the text? ข้อที่หนึ่งนะครับ describing his roles as part of a rescue team ได้อธิบายนะครับบอกรายละเอียดว่า บทบาทของเขานั้นนะครับนะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ให้ความของทีมงานที่ให้ความช่วยเหลือ ในครั้งนี้ ข้อ B นะครับ writing uh, warning people about the dangers of caving เตือนผู้คนนะครับนะเกี่ยวกับอันตรายของการเข้าไปเที่ยวในถ้ำนะครับ ข้อ สี่ นะครับ explaining how to prepare for a visit to a cave ได้อธิบายถึงวิธีในการที่จะเตรียมตัวในการที่จะเข้าไปเที่ยวในถ้ำนะครับ แล้วข้อข้อ D reporting an event of major world interest ได้รายงานนะครับเหตุการณ์ที่สำคัญของโลกนะครับเหตุการณ์เหตุการณ์ที่น่าสนใจและเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญของโลก ก็ตอบข้อ D นะครับนะ ได้รายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าสนใจและก็ที่สำคัญของโลกนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ What does the writer say about the search? ผู้เขียนนะครับได้พูดอย่างไรเกี่ยวกับการค้นหา นักฟุตบอลนะครับที่ไปติดอยู่ในถ้ำ ก็สองอ่าข้อหนึ่งก็ A นะครับนะ Some rescuers got stuck in the tunnel. ผู้ให้การช่วยเหลือบางบางคนนะครับนะถูก ขังหรือว่าติดอยู่ในอุโมงค์ ข้อ B lot of people were involved มีผู้คนมากมายนะครับนะเข้ามาเกี่ยวข้องในครั้งนี้ ข้อ C the search began at night การค้นหานั้นเริ่มต้นกลางคืน ข้อ D the equipment was very heavy อุปกรณ์ที่ใช้ในการ ค้นหาในครั้งนี้นะครับมีน้ำหนักเยอะ ข้อที่สองนี้ตอบข้อ B นะครับ lot of people were involved มีผู้คนหลายๆหมู่หลายๆคณะนะครับนะเข้ามาเกี่ยวข้องในการค้นหาในครั้งนี้ คือข้อที่ถูกนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ When the British divers discovered the boys they were เมื่อนักดำน้ำนะครับนะชาวอังกฤษได้ไปเจอเด็กผู้ชายเหล่านั้น ก็คือนักฟุตบอลเหล่านั้นนะครับ พวกเขาเป็นอย่างไร พวกเขาคือนักฟุตบอลนะครับ ก็ A keen or keen to get them them out at once keen to get them out at once นั่นก็คือมีความกระตือรือร้นในการที่จะนำพวกเขาออกมานะครับนะ หมายถึงเด็กผู้ชายเหล่านั้นนะครับนะไม่ใช่คนช่วยเหลือนะครับเขาถาม ข้อ B Worry more flood would stop the rescue มีความกังวลว่าน้ำจะท่วมเพิ่มขึ้นนะครับ และก็จะหยุดให้การช่วยเหลือ ข้อ C นะครับ Surprise to find everyone was alright มีความแปลกใจเป็นอย่างมากนะครับว่าทุกคนนั้นยังสบายดีอยู่นะครับนะ They โทษทีครับนะ They ในที่นี้คือผู้ให้การช่วยเหลือครับโทษทีครับนะไม่ใช่นักฟุตบอลนะครับ ผู้ให้การช่วยเหลือเหล่านั้นมีความค้นพบว่านะครับค้นพบว่าเด็กเด็กผู้เด็กนักฟุตบอลเหล่านั้นเป็นอย่างไร ข้อ D นะครับ unsure ไม่แน่ใจ about เกี่ยวกับ when they would return ว่าพวกเขาจะสามารถออกจากถ้ำไปเมื่อไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B นะครับอ่าข้อ C นะครับนะประหลาดใจว่าทำไมพวกเขานะครับ ติดอยู่ตั้ง หกเจ็ด วันแล้วยังสบายดีอยู่นะครับนะทุกคนเลยทั้ง สิบสอง คน ข้อ D ครับ What does the writer conclude about the coach? ผู้เขียนนะครับนะได้ให้บทสรุปหรือให้คำจำกัดความเกี่ยวกับโค้ชนักฟุตบอลในครั้งนี้ว่าอย่างไร ข้อ A he made a big mistake เขาได้ทำความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ข้อ B he was thankful to the rescuers เขาได้กล่าวขอบคุณต่อผู้ที่ให้การช่วยเหลือ He ในที่นี้คือโค้ชนะครับอ่า he คือ the writer นะครับ นักเขียนได้ให้การสรุปเกี่ยวกับโค้ชอย่างไร He tried very hard to escape. He ก็คือโค้ชนะครับ โทษทีแหมคุณครู วันนี้มัวแต่เปิดเครื่องนี้อยู่ใจลอย โอเคครับ เครื่องนี้ได้ยินแล้วนะครับนะก็จะได้ตั้งใจสอนจะได้ไม่ใจลอยเกิน He คือโค้ชนะครับนะโค้ช try very hard to escape พยายามอย่างยิ่งที่จะหนีออกมา ข้อ D he act in a responsible way เขาได้กระทำในสิ่งที่มีความรับผิดชอบอย่างยิ่ง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นะครับนะ โค้ชคนนี้ได้ มีความรับผิดชอบนะครับในแนวทางที่ปฏิบัติการรับผิดชอบในแนวทางที่ มีเหตุมีผลนะครับนะเป็นการ รับผิดชอบอย่างสูงสุดนะครับของโค้ช ถูกต้องนะครับข้อ D ต่อไปมาข้อที่ห้าครับเขาบอกว่าให้เอาคำเหล่านี้เติมลงไปในช่องว่างนะครับ แล้วทำให้คำเหล่านั้นมีความหมาย ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางทีทีแล้วก็ กดดวงใจให้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองดวงแล้วนะครับนะวันนี้ ดังนั้นคำแรกนะครับก็คือเอาคำว่า international นะครับมาใส่หน้าคำว่า news ก็แปลว่าข่าวนานาชาตินะครับ international news แปลว่าข่าว ข้อสองนะครับเอาคำว่าฟุตบอลนะครับมาเติมหน้าคำว่าโค้ช ฟุตบอลโค้ชก็คือผู้ฝึกสอนฟุตบอลนะครับ ส่วนข้อสามนะครับให้เอาคำว่า heavy นะครับมาเติมคำว่า rain หน้าคำว่า rain heavy rain ก็คือฝนตกหนัก ข้อที่สี่นะครับเอาคำว่า huge มาเติมหน้าคำว่า search huge search ก็คือได้ค้นคว้ากันครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับนะค้นหา นักฟุตบอลทั้ง สิบสอง คนนะครับที่ไปติดอยู่ในถ้ำมีการกระทำแบบ huge huge search นะครับค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ ข้อที่ห้าครับ clean water นะครับคือต้องการน้ำสะอาด ข้อที่หกนะครับ flood tunnels นะครับก็คืออุโมงค์ที่โดนน้ำท่วมนะครับ flood tunnels แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ scuba gear scuba gear นะครับก็คืออุปกรณ์ดำน้ำลึกนะครับที่ใช้ถังแก๊ส ในการดำน้ำนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ real hero นะครับเป็นฮีโร่จริงๆเป็นวีรบุรุษอย่างแท้จริงนะครับ real hero ต่อไปข้อที่หกครับ preposition นะครับคำบุพบท ให้เอาคำบุพบทเหล่านี้ไปเติมลงไปในแต่ละข้อและให้ความหมายที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งนะครับ the cave was flooded with water นะครับ ก็คือถ้ำ โดนน้ำท่วมนะครับ ถ้ำโดนน้ำท่วมตอบ with นะครับนะข้อหนึ่งตอบ with ข้อที่สองนะครับ They had to sit on a high rock พวกนักฟุตบอลทั้งหมดนะครับ they พวกเขานั้นได้นั่งอยู่บนก้อนหินนะครับหนาที่สูงสูงนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมนะครับขึ้นไปอยู่ในเนินที่สูงตรงนี้ก็อ่า on นะครับตอบ on sit on ข้อที่สาม They wait five days for help to come พวกเขานั้นคอยอยู่เป็นเวลาถึงห้าวันนะครับนะ wait for นะครับคอยรอคอยสำหรับความช่วยเหลือนะครับ for แปลว่าสำหรับที่จะมาถึง ข้อที่สี่ The boy waited out นะ of the cave to uh, of the cave อ่าข้อสี่นะครับ The boy wait in ตัวเองครับ wait in the dark เด็กๆเหล่านั้นนะครับ รอคอยรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในท่ามกลางความมืดมิดนะครับ อยู่ห้าวัน ข้อที่สี่อ่าข้อที่ห้าครับ The boy swam out of the cave to safety เด็กผู้ชายเหล่านั้นนะครับ swam ได้ว่ายน้ำ out of the cave ออกมาจากถ้ำเพื่อความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ว่ายน้ำนะครับนะเป็นการให้การช่วยเหลือโดยการนั่งมาในแคปซูลนะครับนะ swam out นะครับตอบ out ข้อที่หกครับ They took them all to hospital นะครับ ผู้คนทั้งหลายก็ได้นำพวกเขานักฟุตบอลทั้ง สิบสอง คนนั้น ไปยังโรงพยาบาลนะครับ to to the hospital ไปข้อเจ็ดต่อครับคำสั่งบอกว่า words easily confused คือคำศัพท์ที่ทำให้สับสนนะครับนะ เพราะมันแปลคล้ายกัน คือคำว่า hit กับคำว่า beaten นะครับ hit ก็แปลว่าตี beaten ก็แปลว่าตี ตีหรือถูกโจมตีนะครับ ดังนั้นใช้คำไหนในประโยคต่อไปนี้ สาม ข้อ ข้อแรกนะครับ The town was ให้ตอบ hit นะครับ by a devastating earthquake เมืองนั้นนะครับถูกโจมตีด้วยแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะครับนะ ก็ให้ใช้ was hit นะไม่ได้ใช้ was beaten นะครับนะตอบ hit ข้อที่สอง we heard someone ให้ตอบ knocking นะครับ on the door เราได้ยินเสียงใครบางคนมาเคาะประตูนะครับ ให้ตอบ knocking ไม่ตอบ striking นะครับ ข้อที่สาม the house was struck นะครับ by lightning ก็คือบ้านนั้นถูกฟ้าผ่านะครับนะ light lightning ฟ้าผ่าลงมาที่บ้านนะครับ ให้ตอบ struck นะครับ ต่อไปข้อที่ แปด ครับ phrasal verb ก็คือกริยาวลี นำเอากริยาวลีต่อไปนี้มาเติมในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะครับ คำว่า put นะครับ put out นะครับ แปลว่า stop a fire burning ก็คือแปลว่าดับไฟนั่นเอง ส่วน put up นะครับ แปลว่า to let somebody stay in your house ก็คือให้นะครับ ให้ที่พักพิงแก่ผู้อื่น แก่บางคน ส่วนคำว่า put on นะครับ หมายถึง to cover part of one body with clothes, shoe, et cetera นั่นก็คือ คลุมหรือว่าห่อหุ้มนะครับ ร่างกายของใครคนใดคนหนึ่งด้วยเสื้อผ้า ด้วยรองเท้าเป็นต้นก็คือสวมใส่นั่นเองครับว่าห่อหุ้มในที่นี่ put off นะครับ แปลว่าเลื่อนนะครับ postpone แปลว่าเลื่อน ดังนั้นลองมาเติมมาดูนะครับ ข้อที่หนึ่ง They put their helmet and enter the cave. พวกเขาได้ สวมหมวกกันน็อกนะครับนะก็คือ put on แล้วก็เข้าไปในถ้ำนะครับ ตอบ on นะครับ ตรงนี้ on on ข้อที่สองครับ He put off นะครับ ให้ตอบ off. He put off the trip until the train stopped ก็คือเขาได้เลื่อน การเดินทางออกไปนะครับ จนกระทั่งกว่าฝนจะหยุดตก แล้วก็ข้อที่สามนะครับ Bill put us up นะครับ ตอบ up for the night as we couldn't find anywhere else to stay. As ตรงนี้แปลเพราะว่านะครับนะพวกเขาได้ให้ที่อยู่อาศัย ให้ที่พักนะครับ หนึ่งคืนนะครับ แก่พวกเราเพราะว่าพวกเรานั้นไม่สามารถหาที่พักที่ใดได้เลยนะครับ เขาก็เลยให้ที่พักแก่พวกเรา ตอบ put up นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ Don't forget to put out นะครับ the fire before you go to bed. อย่าลืมนะครับก่อนที่จะเข้านอนนั้นให้ดับไฟเสียก่อนก็คือ put out นะครับ O U T เติมลงไปตรงนี้นะครับในข้อ สี่ นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะ มีคุณครูด้วยครูวัดนะครับนะเข้ามาร่วมชมในช่องทีทีก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนในช่องแดงก็มีผู้ชมอยู่หนึ่งท่านก็ไม่เป็นไรครับผม ไปต่อเลยครับข้อที่เก้า ข้อที่เก้าเขาบอกว่า find more information about these rescues ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการให้การช่วยเหลือของนักฟุตบอลที่ติดอยู่ในถ้ำสิบสองท่านอ่าสิบสองคนในครั้งนี้ Prepare cards with notes about it ให้นำ card นะครับ เขียนเป็นรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น Imagine you are one of the rescue divers แล้วก็ให้สมมุตินะครับ จินตนาการว่าคุณนั้นเป็นหนึ่งในนักดำน้ำนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือนักฟุตบอลในครั้งนั้น Give the class a presentation แล้วก็นำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆฟังในห้องเรียน Poor people นะครับ หัวข้อ people ในการ์ดก็คือมีสิบ twelve boys aged eleven to seventeen นะครับ มีเด็กนักฟุตบอล สิบสอง คนตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ปี from the White Wolf football team White Wolf Football Team นะครับ ก็คือทีมฟุตบอลชื่อว่าทีมหมูป่านะครับ and their coach แล้วก็โค้ชของเขานะครับ ชื่อว่าคุณเอกพลจันทวงศ์นะครับ Key date นะครับ ก็คือวันที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน เด็กๆนะครับ was trapped in cave ก็คือโดนขังอยู่ในถ้ำเพราะไม่สามารถที่ออกมาได้ เพราะน้ำท่วมปากถ้ำนะครับ และก็ระหว่างทาง The second July นะครับ ในวันที่ สอง เดือนกรกฎาคม divers found them นักดำน้ำก็ไปเจอพวกเขาอยู่ที่เนินหาดบีชบัดบีชพัทยา แล้วก็วันที่ สิบ เดือนกรกฎาคมนะครับ everyone got out safety นะครับ กว่าจะออกมาจากถ้ำได้หมด รวมแล้วทั้งหมด สิบแปด วันนะครับนะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้าไปติดอยู่คือวันที่ ยี่สิบสาม จนกระทั่งวันที่ สิบ นะครับของเดือนกรกฎาคม รวม สิบแปด วันเต็มๆ Rescue นะครับ การให้ความช่วยเหลือนั้นก็มีผู้คนนะครับนะถึง หนึ่งแสน คนนะครับนะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มีนักดำน้ำหนึ่งร้อยคน มีนักดำน้ำเสียชีวิตไปด้วยหนึ่งคนนะครับนะในระหว่างให้การช่วยเหลือ Condition นะครับก็คือเงื่อนไขรายละเอียดนะครับ ก็มี dark tunnel full of water นะครับ อุโมงค์ที่ดำมืดแต่เต็มไปด้วยน้ำ narrow and rocky นะครับ มีโขดหินมากมาย แล้วก็เป็นอุโมงค์ที่แคบด้วย Boy found four kilometers into the cave เด็กๆนะครับ ถูกค้นพบลึกเข้าไปในถ้ำถึง สี่ กิโลเมตรนะครับ นี่คือรายละเอียด โอเคครับ มาดูกันต่อ ดังนั้นให้นักเรียนนำมาเขียนนะครับนะ เป็นรายละเอียดเขียนได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเขียนได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือ Hello everyone สวัสดีทุกๆคน My name is Richard Stanton and I am a cave diver from the U K. ผมชื่อว่า Richard Stanton นะครับ และผมก็เป็นหนึ่งในนักว่ายน้ำนักดำน้ำนะครับนะจากประเทศอังกฤษนะครับ I was one of the divers involved in the rescue of the people trapped in the ถ้ำหลวงนาคา Cave in twenty eighteen ผมเป็นหนึ่งในนักดำน้ำนะครับที่มีความเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือกับนักฟุตบอลในครั้งนี้นะครับ หรือผู้คนในครั้งนี้ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนาคาในปี สองพันสิบแปด twelve boys aged eleven to seventeen from the White Bulls football team and their coach เอกพลจันทวงศ์ went into the cave on the twenty-third June and got trapped by flood waters. เด็กๆนะครับ สิบสอง คนนะครับ อายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ปีถึง สิบเจ็ด ปี แล้วก็พวกเขานะครับติดอยู่ในถ้ำในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เพราะว่าน้ำท่วมในถ้ำนะครับ We found them on the second July after a long search. หลังจากที่เราใช้เวลาค้นคว้าอยู่เป็นเวลานานถึง ห้า วันนะครับ จนกระทั่งวันที่ สอง เดือนกรกฎาคมก็ได้เจอพวกเขา They were four kilometers into the cave. พวกเขาเข้าไปลึกนะครับนะในถ้ำถึง สี่ กิโลเมตร ไม่ใช่น้อยนะครับนะ เดินเข้าไปในถ้ำสี่ กิโลเมตรนี่ หลงทางแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคนไม่คุ้นเคย Then the rescue operation started และแล้วนะครับ การให้การช่วยเหลือก็ได้เริ่มขึ้น It took eight days to get everyone out safely. ใช้เวลาถึง แปด วันในการที่จะนำพวกเด็กๆเหล่านั้นออกมาได้อย่างปลอดภัย There were one hundred thousand people involved in the rescue, including one hundred divers. มีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องในการให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ถึง หนึ่งแสน คน และก็มีนักดำน้ำ หนึ่งร้อย ท่าน It was very difficult rescues and one diver died during this time. มันเป็นอะไรที่ยากอย่างยิ่งนะครับ ในการให้การช่วยเหลือในครั้งนี้และแล้วนักดำน้ำของเราก็ได้เสียชีวิตไปหนึ่งท่านในระหว่างเวลานี้นะครับ ในเวลาระหว่างที่กำลังให้การช่วยเหลือ He was carrying oxygen to the trapped people, but he didn't have enough for himself. On his way out of the cave, เขาได้เสียชีวิตเพราะว่าเขาได้นำถังออกซิเจนนะครับนะไปให้กับเด็กๆในถ้ำและในระหว่างทางที่กลับนั้นออกซิเจนของเขานั้นหมดนะครับ The dark tunnel were full of water เพราะว่าอุโมงค์นั้นก็มืดนะครับ และก็เต็มไปด้วยน้ำ They were narrow and rocky และก็ทางนั้นก็ทั้งแคบและก็เต็มไปด้วยโขดหิน In the end นะครับในตอนจบ Though we managed to get everyone out by the tenth July ถึงแม้ว่าเราจะใช้ความพยายามคนสุดท้ายนะครับให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยในวันที่ สิบ เดือนกรกฎาคม They were all taken to hospital where they recovered quickly. พวกเขาทั้ง สิบสอง คนก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและก็ได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วนะครับ Does anyone have any question? มีใครจะตั้งคำถามอะไรอีกไหมครับ Thank you for listening นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับฟัง นี่คือตัวอย่างของการนำมา present นะครับนำมานำเสนอให้กับเพื่อนๆในห้องเรียนได้ทราบ สั้นๆประมาณนี้นะครับผม และแล้วนะ ห้าสิบเจ็ด ก็จบ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ